มันปวดฉี่
อืม
นะเดี๋ยวหนูหนู save ละ
ไม่ใช่เหรอ
สวัสดีจ้ะนี่หนูจะใส่แบบนี้ไป ที่นี่รามคามนะคะ ท่านผู้ชมคะ ที่นี่รามคามค่ะ รามกราม
सब नियम रहता है ना भैया। तीन लोग है ना।
อ๋อ นี่เอาเข็นรถขึ้นมา โอ้ที่ตรงนี้สวยมากเลยเจ๊หนูชอบ
เย็นสงบนะ
สามารถ เออ มันเย็นสงบหนูอยากนั่งสมาธิทั้งวันจังเลยอ่ะ จริง ๆ นะ คืออยากมาที่นี่ไปที่นู่นปุ๊บอะไหว้ที่นู่นเสร็จแล้วก็ไปชมแล้วก็อาจจะมาที่นี่ก่อนนะแต่ตอนเช้าให้มานั่งสมาธิที่นี่ก่อนก็ได้นะ นั่งสมาธิเสร็จแล้วก็ค่อยไปที่ลุมพินีแล้วก็ออกไปเลยก็น่าจะได้ เพราะที่นู่นเป็นให้เราไปเห็นเฉยๆเนาะ ไปเห็นเฉยๆแล้วไปดูดินนะเขาจะเหมือนออกเหลืองๆแดงๆอ่ะ ไหน where
मंदिर में रोकनी
where toilet
न मैं तो नहीं
ตรงไหนอ่ะ
ไปออกคนนี้
เอาไปที่ไหน
ไปนู่นนู่น
Outside area, right?
วัด
อ๋อ
วัดก็มี
อ๋อ
ไปไหม
ที่ไหนที่ไหนที่นี่ใช่ไหม
เก้าศูนย์เก้าวัดวัดวัดเก้าเก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์เราไป eating ที่นั่นนะ
खाना खाई वहाँ ना हमरा तो ना बताई तू बहन टाइम हो जाता है।
ใกล้ใกล้เก้าหกศูนย์ใกล้ใช่
अब मैं तो पहुंच भी ना लगा खुलेगा।
ไหม อืมเก้าหกศูนย์ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหม
เก้าหกศูนย์ทิ้งขานี่เวลาไม่มีนะก็ไปไปไปเร็วเร็วเร็วก็
ใช่ครับ
embassy เนปาล embassy อินเดีย embassy ก็เวลาหมดนะตัวนี้สามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงไม่รู้ก็ไป
วิกกี้ห้องน้ำ
ले ले जाए ना भाई उतना
ขึ้นไปขึ้นรถไปใช่ไหม
ว่าไปที่ไหนเก้าหกศูนย์
ขึ้นรถไฟครับ
โอ้ เป็นร้านค้าแบบอินเดียชอบมาก